วิเคราะห์หุ้น Advanced Micro Devices สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกหุ้น AMD หรือ Advanced Micro Devices บริษัทเซมิคอนดักเตอร์ที่กำลังมาแรงในยุค AI จากผู้ผลิตชิปที่เคยถูกมองข้าม สู่การเป็นคู่แข่งสำคัญของ NVIDIA และ Intel AMD กำลังเปลี่ยนโฉมวงการเทคโนโลยี ในคลิปนี้ เราจะพาคุณไปสำรวจทุกมิติของ AMD ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา โมเดลธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ตัวเลขการเงินที่น่าทึ่ง ไปจนถึงโอกาสและความเสี่ยงในอนาคต ถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่สนใจในเทคโนโลยี หรืออยากรู้ว่า AMD จะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงต่อไปหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบ มาดูกันว่า AMD มีอะไรที่ทำให้หุ้นตัวนี้ร้อนแรงขนาดนี้ อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วมาเริ่มกันเลย Advanced Micro Devices หรือ AMD ก่อตั้งขึ้นในปี 1969 มีสำนักงานใหญ่ในเมืองซานตาคลารา รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เป็นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ชั้นนำ ที่ออกแบบและผลิตชิปประมวลผลประสิทธิภาพสูงสำหรับหลากหลายอุตสาหกรรม AMD คือผู้เล่นสำคัญในยุค AI Cloud Computing และการเล่นเกม ธุรกิจของ AMD แบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลัก Data Center Client Gaming และ Embedded Data Center มุ่งเน้นไปที่ชิปสำหรับเซิร์ฟเวอร์และ AI เช่น EPYC CPUs และ Instinct GPUs ซึ่งแข่งขันโดยตรงกับ NVIDIA และ Intel ส่วนนี้เติบโตอย่างก้าวกระโดด เพราะความต้องการ AI และ Cloud เพิ่มสูงขึ้นทั่วโลก Client ครอบคลุมชิปสำหรับ PC และแล็ปท็อปเช่น Ryzen CPUs ที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ใช้ทั่วไปและองค์กร Gaming ผลิตชิปสำหรับคอนโซลเกมเช่น PlayStation และ Xbox รวมถึงการ์ดจอ Radeon ที่ครองใจนักเล่นเกม และสุดท้าย Embedded นำเสนอชิปสำหรับยานยนต์ อุตสาหกรรม และโทรคมนาคม ซึ่งได้แรงหนุนจากการเข้าซื้อ Xilinx ในปี 2022 AMD ดำเนินงานในกว่า 30 ประเทศ โดยมีรายได้หลักจากสหรัฐ 33.7%จีน 24.2%และสิงคโปร์ 14%การมุ่งเน้นนวัตกรรมและการขยายสู่ AI ทำให้ AMD กลายเป็นผู้นำในตลาดเซมิคอนดักเตอร์ ด้วยพนักงานกว่า 28,000 คน และการลงทุนด้าน R&D ที่สูงถึง 6,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี AMD พร้อมแข่งขันในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นี่คือบริษัทที่ไม่หยุดนิ่ง และพร้อมคว้าโอกาสในอนาคต ประวัติย่อและเหตุการณ์สำคัญ AMD มีประวัติยาวนานกว่า 50 ปี มาดูไทม์ไลน์สำคัญกัน 1969 ก่อตั้งโดย J. Sanders ในซานตาคลารา มุ่งพัฒนาไมโครโปรเซสเซอร์ นี่คือจุดเริ่มต้นของยักษ์ใหญ่ในวงการชิป 1980 ถึง 1990 เริ่มแข่งขันกับ Intel ด้วยชิป x86 และกลายเป็นผู้ผลิต CPU รายสำคัญ 2006 เข้าซื้อ ATI เทคโนโลยี ขยายสู่ตลาดกราฟิก Radeon การเคลื่อนไหวนี้ทำให้ AMD เข้าสู่โลกของ GPU 2014 Lisa Su เข้ารับตำแหน่ง CEO เริ่มยุคฟื้นฟูด้วยกลยุทธ์เน้นนวัตกรรม 2017 เปิดตัว Ryzen และ EPYC ชิปที่พลิกเกมให้ AMD กลับมาแข่งขันกับ Intel ได้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ AMD กลับมาเป็นที่จับตามอง 2020 เปิดตัว Instinct MI100 GPU สำหรับ AI และ Cloud เจาะตลาด Data Center 2022 เข้าซื้อ Xilinx มูลค่า 35 พันล้านดอลลาร์ ขยายสู่ตลาด FPGA และยานยนต์ การซื้อครั้งนี้ทำให้ AMD มีพอร์ตโฟลิโอที่หลากหลาย 2024 เปิดตัว MI300 Series สำหรับ AI ได้รับความนิยมจาก Amazon และ Meta รายได้ Data Center โต 14%ใน Q2 2024 2025 Q1 เปิดตัว EPYC 4005 Series และ Radeon RX 9000 เสริมความแข็งแกร่งในทุก segment จากบริษัทที่เคยถูกมองข้าม AMD เติบโตเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม ด้วยการนำของ Lisa Su และการลงทุนใน AI และ Cloud โมเดลธุรกิจ AMD เน้นการออกแบบและจำหน่ายชิปประสิทธิภาพสูง โดยไม่ผลิตเอง แต่ใช้โรงงานของบุคคลที่ 3 เช่น TSMC นี่คือกลยุทธ์ที่ทำให้ AMD ลดต้นทุนและโฟกัสที่การออกแบบ วิธีทำเงิน Data Center ขาย EPYC CPUs และ Instinct GPUs ให้กับผู้ให้บริการคลาวด์เช่น Amazon Google และ Microsoft ส่วนนี้สร้างรายได้ 42%ของยอดขายใน Q2 2025 Client จำหน่าย Ryzen CPU สำหรับ PC และแล็ปท็อป ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้ทั่วไปและองค์กร Gaming ขาย Radeon GPUs และชิปสำหรับคอนโซลเช่น PlayStation และ Xbox Embedded จำหน่าย FPGA และชิปสำหรับยานยนต์และโทรคมนาคม หลังซื้อ Xilinx รายได้หลากหลายจาก 4 segment นี้ช่วยลดความเสี่ยง สิ่งที่นักลงทุนต้องรู้ มาถึงส่วนที่นักลงทุนต้องไม่พลาด ตัวเลขการเงินและข้อมูลสำคัญของ AMD ตัวเลขเหล่านี้จะบอกเราว่า AMD อยู่ในจุดไหน และมีศักยภาพแค่ไหนในอนาคต ภาพรวมการเงิน รายได้ใน Q2 2025 AMD มีรายได้ 7.68 พันล้านดอลลาร์ เติบโต 8.9%จากปีก่อนหน้า และทั้งปี 2024 มีรายได้รวม 22.7 พันล้านดอลลาร์ การเติบโตนี้ขับเคลื่อนโดย Data Center และ Client กำไรสุทธิ Q2 2025 อยู่ที่ 872 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 22.99%จากไตรมาสก่อนหน้า 709 ล้านดอลลาร์ นี่คือสัญญาณของความแข็งแกร่ง EBITDA 5.55 พันล้านดอลลาร์ ด้วย EBITDA Margin 20.11%แสดงถึงประสิทธิภาพการดำเนินงานที่ดี EPS กำไรต่อหุ้น Q2 2025 อยู่ที่ 0.48 ดอลลาร์ ตรงตามคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ 0.48 ดอลลาร์ และคาดการณ์ Q3 2025 ที่ 1.17 ดอลลาร์ มูลค่าตลาด สิงหาคม 2025 อยู่ที่ 270.28 พันล้านดอลลาร์ ด้วยจำนวนหุ้น 1.62 พันล้านหุ้น ราคาหุ้น สิงหาคม 2025 อยู่ที่ 163.71 ดอลลาร์ ความผันผวนนี้สะท้อนความคาดหวังสูงในตัว AMD PE ratio 118.84 เท่า สูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม 30-40 เท่า สะท้อนความคาดหวังต่อการเติบโต PS ratio 9.72 เท่า สูงกว่าคู่แข่งอย่าง Intel 2-3 เท่า นี่บ่งชี้ว่า AMD ถูกมองว่าเป็นหุ้นเติบโต พนักงาน 28,000 คน สิงหาคม 2025 การขยายทีมนี้สนับสนุนการเติบโตใน AI และ Embedded สิ่งที่นักลงทุนต้องรู้ การเติบโตของ AI AMD คาดว่ารายได้จาก AI GPUs มี 350 มี 355 จะโต 23%ในปี 2025 และ 58%ในปี 2026 ด้วยความต้องการจาก Amazon Oracle และ Meta นี่คือโอกาสใหญ่ในยุค AI ส่วนแบ่งการตลาด AMD ได้ส่วนแบ่งจาก Intel ใน PC และ Server ด้วยชิป Ryzen และ EPYC ที่แข่งขันได้ การแข่งขันกับ NVIDIA ใน GPU ยังเป็นความท้าทาย ความผันผวนของหุ้น ราคาหุ้นผันผวนสูง ลง 7%หลัง Q2 2025 แต่ฟื้นตัวในสัปดาห์ถัดมา เหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ การลงทุนใน R&D การลงทุน 6,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีช่วยพัฒนาชิปใหม่เช่น มี 400 ซีรีส์ที่มีประสิทธิภาพสูงถึง 40 FLOPS นี่คืออนาคตของ AMD ใน AI ใบอนุญาตส่งออกไปจีน AMD ได้รับใบอนุญาตส่งออกชิป AI ไปจีน ซึ่งอาจเพิ่มรายได้ แต่ต้องจับตาความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ ตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า AMD กำลังอยู่ในช่วงเติบโต แต่ความผันผวนและการแข่งขันยังคงเป็นสิ่งที่ต้องระวัง ปัจจัยเสี่ยงและโอกาสในอนาคต การลงทุนใน AMD เปรียบเหมือนการขี่รถไฟเหาะในโลกเทคโนโลยี เต็มไปด้วยโอกาส แต่ก็มีความเสี่ยงรออยู่ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ปัจจัยเสี่ยง การแข่งขันที่รุนแรง NVIDIA ครองตลาด AI GPU ด้วยซอฟต์แวร์ CUDA ที่แข็งแกร่ง และ Intel อาจฟื้นตัวในเซิร์ฟเวอร์ AMD ต้องพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ทัดเทียม การพึ่งพา TSMC การผลิตที่ขึ้นอยู่กับ TSMC มีความเสี่ยงจากปัญหา supply chain หรือความตึงเครียดทางการเมือง หาก TSMC หยุดชะงัก AMD จะได้รับผลกระทบ ความผันผวนของกฎระเบียบ ข้อจำกัดการส่งออกชิป AI ไปจีน อาจเพิ่มต้นทุนการปฏิบัติตามกฎ นี่คือความท้าทายในตลาดสำคัญ ต้นทุน R&D สูง การลงทุนที่สูงอาจกดดันกำไรหากรายได้ไม่เติบโตตาม โอกาสในอนาคต การเติบโตของ AI ความต้องการ AI GPUs และ EPYC CPUs เพิ่มขึ้นอย่างมาก โดย AMD คาดว่ารายได้ AI จะโต 58%ในปี 2026 ความร่วมมือกับ Amazon และ Meta จะเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก การขยายสู่ Embedded การซื้อ Xilinx ทำให้ AMD เข้าสู่ยานยนต์และโทรคมนาคม ซึ่งมี CAGR 10%ถึงปี 2030 ส่วนแบ่งการตลาด AMD ยังคงแย่งส่วนแบ่งจาก Intel ใน PC และเซิร์ฟเวอร์ ชิป MI 350 MI 355 มีศักยภาพในการแข่งขันกับ NVIDIA นวัตกรรมใหม่ MI 400 Series และ RDNA Architecture จะเสริมความแข็งแกร่งใน AI และ Gaming นี่คืออนาคตของ AMD AMD อยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งในยุค AI แต่ต้องระวังคู่แข่งและความเสี่ยงด้าน Supply Chain นักลงทุนต้องชั่งน้ำหนักระหว่างโอกาสและความท้าทาย สรุปเชิงกลยุทธ์ มาถึงจุดสรุปของการวิเคราะห์ AMD ผู้นำในวงการเซมิคอนดักเตอร์ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมใน AI Cloud และ Gaming จากบริษัทที่เคยถูกมองข้าม สู่การเป็นคู่แข่งของ NVIDIA และ Intel AMD ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยชิป EPYC Ryzen และ Instinct รายได้ใน Q2 2025 ที่ 7.68 พันล้านดอลลาร์ และการเติบโตของ Data Center 14%แสดงถึงศักยภาพที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตาม ความผันผวนของหุ้นและการแข่งขันที่รุนแรงยังเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องระวัง คำแนะนำเชิงกลยุทธ์ มองระยะยาว AMD เหมาะกับนักลงทุนที่เชื่อใน AI และ Cloud Computing การเติบโตของ AI GPUs 58%ในปี 2026 คือโอกาสใหญ่ จับตาการแข่งขัน ติดตามความสามารถของ AMD ในการแข่งขันกับ NVIDIA ในซอฟต์แวร์ AI และ Intel ในเซิร์ฟเวอร์ การพัฒนา Ecosystem จะเป็นกุญแจสำคัญ บริหารความเสี่ยง ความผันผวนของหุ้นทำให้ควรลงทุนแบบ Dollar Cost Averaging เพื่อลดความเสี่ยง ติดตาม Supply Chain ความสัมพันธ์กับ TSMC และกฎระเบียบในจีนจะมีผลต่อผลการดำเนินงาน นักลงทุนต้องระวังความเสี่ยงนี้ มาคิดกันเล่น ๆ ครับ คุณคิดว่า AMD จะแซง NVIDIA ในตลาด AI GPU ได้หรือไม่ หรือจะเป็นเพียงผู้เล่นอันดับ 2 การลงทุนใน AMD คุ้มค่ากับความผันผวนหรือไม่ เมื่อพิจารณาจากศักยภาพใน AI และ Embedded คุณให้คะแนนกลยุทธ์ของลีสสูเท่าไรจาก1ถึง10 อะไรคือสิ่งที่ AMD ควรปรับปรุง สรุปคือ AMD คือหุ้นที่เต็มไปด้วยโอกาสในยุค AI แต่มาพร้อมความท้าทายจากคู่แข่งและ Supply Chain ถ้าคุณพร้อมรับความผันผวนและเชื่อในอนาคตของเทคโนโลยี AMD อาจเป็นการลงทุนที่น่าตื่นเต้น อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์ และกดไลค์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ